ฟังชัดๆรอบโลกวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ IMF ค่ะ เตือนทุกประเทศทั่วโลก อย่าใช้เงินเกินตัว กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF เรียกร้องให้รัฐบาลทั่วโลกใช้ความระมัดระวังมากขึ้น ในการใช้เงินบริหารประเทศ ซึ่งตอนนี้ประเทศทั่วโลกต้องหันมากู้ยืมเงินจาก IMF มากขึ้น เพื่อพยุงเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดใหญ่ของโควิด -19 ซึ่ง IMF กล่าวว่าระดับหนี้อาจจะทะยานสู่ระดับสูงสุดในปีนี้ และความต้องการการกู้ยืมเงินจาก IMF มีมากยิ่งขึ้น ทำให้เกิดคำถามว่าประเทศต่างๆจะสามารถพยุงสถานะการเงินได้อย่างไรให้มีศักยภาพในการชำระหนี้จนหมด IMF ระบุด้วยว่าตอนนี้รัฐบาลทุกประเทศได้รับประโยชน์จากอัตราดอกเบี้ยกู้ยืมที่ต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์และยืดระยะเวลาการชำระหนี้ยาวนานที่สุดเช่นกัน แต่ปัญหาก็คือการกู้เงินมหาศาลเพื่อมารองรับการระบาดและช่วยพยุงภาคธุรกิจไม่ให้ล้มละลายจากโควิด -19 จะทำให้เกิดหนี้ที่มากถึงมากกว่า 100% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศทั่วโลก ซึ่งเป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ นับเป็นเรื่องที่น่าอันตรายยิ่งนักค่ะ ไปที่อินโดนีเซียนะคะ วิกฤตสุดๆโควิด -19 ลามถึงในค่ายทหารค่ะพลเอกอันดิกาเปอร์กาซาประธานคณะเสนาธิการทหารของอินโดนีเซียกล่าวว่าเชื้อโควิด -19 กำลังแพร่ระบาดในโรงเรียนนายร้อยของจังหวัดชวาตะวันตก ซึ่งเป็นพื้นที่มีประชากรมากที่สุดในอินโดนีเซียจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดตอนนี้มีมากกว่า 1,300 คน ปัจจุบันอินโดนีเซียเป็นประเทศซึ่งเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 วิกฤตที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ส่วนที่ญี่ปุ่นสั่งปิดฐานทัพสหรัฐบนเกาะโอกินาวา 9 แห่งหลังโควิด -19 ลามระบาดอย่างหนักค่ะ ฐานทัพสหรัฐอเมริกาบนเกาะโอกินาวา 9 แห่งกลายเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคโควิด -19 ทหารสหรัฐติดเชื้อนับร้อยรายภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่วันขณะที่โฆษกกองกำลังนาวิกโยธินสหรัฐในญี่ปุ่นประกาศล็อกดาวน์ฐานทัพ 9 แห่งบนเกาะโอกินาวาโดยเฉพาะที่ฐานทัพฟูเทนมะและฐานทัพแฮนเซนปัจจุบันกองกำลังนาวิกโยธินสหรัฐมีประมาณ 20,000 นายรวมทั้งเจ้าหน้าที่พลเรือนอีกเป็นจำนวนมากทั้งนี้ความสัมพันธ์ระหว่างทหารอเมริกันในโอกินาวากับประชาชนในพื้นที่ไม่ดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะยิ่งเมื่อเกิดการระบาดของโควิด -19 ขึ้นอีกจึงก่อให้เกิดความไม่พอใจของประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากโดยล่าสุดนายแดนนี่ทามากิผู้ว่าราชการจังหวัดโอกินาวาได้ตำหนิฐานทัพสหรัฐพร้อมเรียกร้องให้กองทัพสหรัฐระงับการสับเปลี่ยนกำลังพลในพื้นที่ ไปที่แอฟริกาใต้ค่ะรัฐบาลแอฟริกาใต้ห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สู้โควิด -19 ค่ะประธานาธิบดีไซรินรามาโฟซาผู้นำแอฟริกาใต้ประกาศบังคับใช้เคอร์ฟิวอีกรอบพร้อมสั่งห้ามร้านค้าจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหมดรวมทั้งสั่งห้ามประชาชนห้ามดื่มแอลกอฮอล์ด้วยโดยมีผลบังคับใช้ทันทีจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง รามาโฟซากล่าวว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นอุปสรรคอย่างหนักในการควบคุมโรคโควิด -19 เพราะว่าคนเมานั้นไม่เคยควบคุมตัวเองได้เลย ส่วนที่พม่าก็บอกว่าไม่กลัวโควิดนะคะเพราะว่ามีการทำฟาร์มเพาะเสือตัวนิ่มขายให้กับชาวจีนค่ะ บรรดากลุ่มอนุรักษ์ทั้งหลายรวมทั้ง WWF นะคะได้ออกแถลงการเตือนทางการเมียนมาว่ารัฐบาลเมียนมาเปิดช่องให้สามารถทำฟาร์มเพาะเสือและตัวนิ่มได้โดยไม่ผิดกฎหมายแม้เมียนมาอ้างว่าต้องการลดการล่าสัตว์ป่าและการเพาะพันธุ์สัตว์ที่ผิดกฎหมายในประเทศลงแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเพื่อตอบสนองตลาดซื้อจากจีนมากกว่าวิธีการดังกล่าวจะยิ่งเพิ่มการค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมายและสร้างตลาดที่กระตุ้นความต้องการผลิตภัณฑ์จากสัตว์ป่ามากขึ้นและจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดจากเชื้อโรคสัตว์แพร่สู่คนเช่นโรคโควิด -19 ในขณะนี้ต่อไปอีกเมียนมานับเป็นศูนย์กลางการค้าสัตว์ป่าที่ผิดกฎหมายโดยมีชาวจีนเป็นลูกค้ารายใหญ่ค่ะ ไปที่เกาหลีใต้นะคะคนที่เสียชีวิตไปแล้วก็ยังไม่จบค่ะเนื่องจากประชาชนเกาหลีใต้ไม่ต่ำกว่า 500,000 คนลงชื่อเรียกร้องประธานาธิบดีมุนแจอินห้ามใช้เงินภาษีของประชาชนจัดงานศพให้กับอดีตผู้ว่าการกรุงโซลปักวอนซุนที่ฆ่าตัวตายในสัปดาห์ที่ผ่านมาท่ามกลางข้อกล่าวหาอื้อฉาวพฤติกรรมการล่วงละเมิดทางเพศกับเจ้าหน้าที่หญิงภายในสำนักงานของตัวเอง ทั้งนี้ทนายความของอดีตเลขานุการพรรควอนซุนได้แถลงว่าลูกความของเธอถูกการล่วงละเมิดทางเพศจำนวนนับครั้งไม่ถ้วนจากพรรครวมไปถึงข้อความทางเพศที่ไม่เหมาะสมในช่วงกลางดึกและการแอบถ่ายกางเกงในในช่วงตลอดระยะเวลา 4 ปีที่เธอทำงานให้กับเขาและถึงแม้ว่าอดีตผู้ว่าการจะมีเรื่องอื้อฉาวในเวลานี้นะคะแต่ทว่าทางการกรุงโซลยังคงจัดพิธีศพให้เขาอย่างสมเกียรติเป็นเวลา 5 วันเต็มซึ่งนานกว่าพิธีศพของชาวเกาหลีใต้ทั่วไปที่จะอยู่ที่ 2 วันเท่านั้นค่ะ มาดูภาพเหตุการณ์ไฟไหม้เรือรบที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกากันนะคะเกิดเสียงระเบิดและเพลิงไหม้บนเรือ USS Bonhomme Richard ซึ่งเป็นเรือโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกโดยเรือลำดังกล่าวจอดเทียบท่าอยู่ที่ฐานทัพเรือในเมืองซานดิเอโกริมชายฝั่งทางตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนียเพื่อเข้ารับการซ่อมบำรุงตามกำหนดเจ้าหน้าที่ต้องใช้เรือดับเพลิงนานเกือบ3ชั่วโมงเพลิงจึงสงบค่ะมีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 21 คนแต่ทุกคนก็ปลอดภัยดีทั้งนี้เรือบอนฮอมริชาร์ดเข้าประจำการกับกองทัพเรือสหรัฐเมื่อปี 2541 เข้าร่วมภารกิจทางทหารมาแล้วหลายครั้งนะคะนอกจากนี้ยังเคยปรากฏโฉมในภาพยนตร์ฮอลลีวูดมาแล้วหลายเรื่องด้วยค่ะ ปิดท้ายกันที่สงครามหน้ากากอนามัยแบบมีซิปเปิดปากในตลาดสหรัฐอเมริกากันนะคะนับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่สินค้าขายดีที่สุดคงหนีไม่พ้นหน้ากากอนามัยล่าสุดมีหน้ากากอนามัยแบบใหม่ที่มีซิปเปิดช่องตรงปากได้กำลังได้รับความนิยมในสหรัฐอเมริกาเนื่องจากเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์เวลาจะใช้หลอดดูดน้ำหรือว่ากินขนมชิ้นเล็กๆได้โดยไม่ต้องถอดหน้ากากอนามัยออกนั่นเองค่ะ ตอนนี้ในตลาดมีผู้ผลิตหน้ากากอนามัยแบบนี้ออกมา 2 เจ้าได้แก่ Zipmask USA และ Shut Your Mouth แต่ว่าการแข่งขันระหว่าง 2 เจ้าก็กำลังดุเดือดรุนแรงนะคะ ล่าสุดบริษัท Zipmask USA เนี่ยได้ยื่นฟ้องต่อศาลว่า Shut Your Mouth ในรัฐเท็กซัสละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาจากการผลิตหน้ากากอนามัยจำหน่ายในราคา 26.99 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณชิ้นละ 840 บาท ในเอกสารฟ้องได้ขอเรียกร้องค่าเสียหายเป็นเงิน 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 31 ล้านบาท Zipmask USA ก็บอกว่าเขาเนี่ยได้ออกแบบผลิตหน้ากากอนามัยแบบมีซิปออกมาจำหน่าย เพื่อความสะดวกแก่ผู้ใช้ในการดื่มเครื่องดื่ม ผ่านช่องเสียบหลอดตั้งแต่เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา และผลิตเป็นเจ้าแรก แต่บริษัท Shut Your Mouth ก็ลอกเลียนแบบ และไม่ได้ใช้วัสดุที่ปลอดภัยทางการแพทย์ โดยขอให้ยุติการผลิตสินค้าดังกล่าวที่ออกมาทำให้ผู้บริโภคเกิดความสับสน ขณะที่บริษัทที่ถูกฟ้องร้องก็ยังไม่ได้ออกมาตอบโต้แต่อย่างใดนะคะ เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็คงจะอยากให้ประเทศไทยผลิตหน้ากากแบบนี้กันบ้าง ก็ไม่รู้ว่าจะโดนฟ้องเรื่องของการก๊อปปี้หรือว่าการเลียนแบบด้วยหรือเปล่านะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ นุชนาถ อุมานันท์สวัสดีค่ะ